คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง สังคมอเมริกัน ดูเพี้ยนไปเรื่อยๆนะ จะใช้คำว่าบ้าไปแล้วก็ได้
เออหลายคนไม่น่าเชื่อจะเกิดแบบนี้ขึ้นในอเมริกา
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมามันได้เกิดปรากฏการณ์โจรแฟลชม็อบในประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
โจรแฟลชโจรแฟลชม็อบก็คือโจรที่ไม่รู้จักหน้าค่าตากันมาก่อน แต่เขานัดรวมตัวกันผ่านโซเชียลมีเดีย
ไปปล้นนะนัดไปปล้นในเวลาเดียวกันน่ะ
นัดรวมตัวกันไปปล้น
เออ
เรียกมันว่าโจรแฟลชม็อบ ไม่ต้องรู้จักกัน
อืม
แต่เขาสามารถนัด
คอนแทค
ผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อรวมตัวกันไปปล้น
ในเวลาเดียวกัน
ตามห้างตามร้านอะไรต่อมีอะไร โอ้โห
ตอนนี้น่ากลัวมากนะไปอเมริกาในหลายๆเมืองนะคะนิวยอร์กหรือซานฟรานเนี่ยหลายคนเขาบอกน่ากลัวมากเลยปล้นกันแบบถี่ยิบเลยอะ
น่ากลัว ขนาดศูนย์กลางของประเทศอย่างนะมหานครนิวยอร์กนี่ยังมีโจรแฟลชม็อบเลย
ใช่
มันเริ่มก่อตัวเริ่มก่อตัวชัดๆเลยนะก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วมันก็แรงขึ้นเรื่อยแรงขึ้นเรื่อยไปดูตัวอย่างของโจรแฟลชม็อบไหมครับเขานัดรวมตัวกันผ่านโซเชียลมีเดียถึงเวลาไม่ต้องรู้จักกันก็มารวมตัวกันแล้วก็ใส่หน้ากากสวมฮูดหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็บุกทุบกระจกเข้าไปปล้นดื้อๆแล้วเอาของเนี่ยไปวางขายในโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ ใช่ ไปขายในออนไลน์นั่นแหละจากหลักสิบหลักห้าสิบแปดสิบเป็นหลักร้อยอ่ะอืม
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเขาเริ่มจากการปล้นปล้นคนรวยก่อนก็คือบุกปล้นร้าน
ค่ะ
Apple Store ร้านขายสินค้าแบรนด์เนม
ของแพง
ไปดูสิครับไปดูคลิปโจรแฟลชม็อบปล้นร้าน Apple Store
เดี๋ยวขอโทษนะแฟลชม็อบรอบนี้มาเป็นร้อยนะพี่ดนัยปล้น
กันสักนิดสิครับ อืม
Apple Store รอบนี้มาเป็นร้อยนี่เพิ่งเกิดเมื่อเดือนเดือนเนี่ยเมื่อเกิดเมื่อกันยานี้เองนะคะ
ดูสิครับ
นี่เห็นไหมเข้าไปแล้วหยิบเกลี้ยงเลยนะเขาบอกว่าของ Apple Store เนี่ยนะโจรที่เข้ามาปล้นนะหยิบไปเกลี้ยงร้านเลย mock up หรือเปล่าหยิบหยิบไปน่ะอืม
ของจริง
<laughs> ของจริง
หยิบเอา iPhone ตัวใหม่
ใช่ทุกตัวเลย
iPhone หยิบเอา iPhone ตัวใหม่แน่
ตัวใหม่เนี่ยไม่เหลือหรอกแล้วหยิบหมดเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาเก็บจนเกลี้ยง
ดูสิครับเข้าไปดื้อๆเลย
อืมดูดิต่างคนใครขนได้
ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
ก็มีทั้งผิวขาวผิวดำนั่นแหละ
โอ้โหยกเห็นไหมเห็นยกจอไปด้วย
เห็นไหม โอ้โหยกจอมอนิเตอร์ไปด้วย
ยกทุกอย่าง
ไปดูอีกคลิปหนึ่งสิครับคราวนี้โจรแฟลชม็อบนัดผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็รวมตัวกันแล้วก็บุกเข้าไปปล้นร้านสินค้าแบรนด์เนม
ค่ะ
ร้านขายสินค้ายี่ห้อ
ยิปแซง วาย เอส แอล นะคะยิปแซงโรลองนะคะ
อิฟแซงลอแลง
ใช่ค่ะปล้นไปแบบ
อิฟแซงลอแลงนี่เป็นสินค้าแฟชั่นระดับแบรนด์เนม
ใช่แล้วรู้สึกรอบนี้จะมากันประมาณสามสิบกว่าคนนะคะที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะเมืองเกรมเดนเดล
ดูสิครับกลุยเข้าไปดื้อๆบุกเข้าไปปล้นดื้อๆ
ขนไปหมดเลยอ่ะ คือไม่ต้องแบบกวาดใครกวาดได้ติดมือเท่าไหร่ขนไปเท่านั้นหมดอ่ะ
บุกเข้าไปปล้นดื้อๆตำรวจทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยดูสิ
ก่อนหน้านี้ร้านกุชชี่ร้านอะไรก็เคยเจอลักษณะแบบนี้มาก่อนแล้วนะ
โอ้โห
ในอเมริกา
โอ้โหดูสิครับดื้อๆเลยนะเนี่ย
ค่ะ ขนไปเลยอะทำอะไรไม่ได้อะดูดิอะ
โอ้โห ถามมันมีคำถามตำรวจอยู่ไหน
เออตำรวจอยู่ไหน ก็อยู่แหละ หรือ <laughs> เปล่า
นั่นอยู่ไหนอะ
<laughs> ไปแล้วเขามาเร็ว
วิ่งเข้าไปปล้นดื้อๆวิ่งกรูกันเข้าไปปล้นแล้วก็กรูกันออกมา
เขามาเร็วปล้นเร็ว ใช่มันเร็วมากนะพี่นาย
ไอ้ของพวกนี้หิ้วๆกันแล้วไปขายในโซเชียลมีเดีย
ใช่มันขายได้แล้วพวกนี้เขารู้ด้วยนะว่าของแบรนด์เนมพวกนี้มันมีราคา
เอาไปดูอีกคลิปหนึ่งคราวนี้โจรแฟลชม็อบบุกปล้นร้าน
เดี๋ยวซาร่าก็ปล้นเหรอ
เสื้อผ้าแบรนด์ซาร่า
ซาร่าก็ปล้นเหรอซาร่าในอเมริกาไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
ใช่ซาร่าในอเมริกาไม่แพงนะ
ซาร่าซาร่านี่ถือเป็นแบรนด์ระดับกลางๆ
ใช่ซาร่าในอเมริกาไม่แพงนะเราชอบไปซื้อที่นั่นเพราะมันถูกกว่าซื้อบ้านเราซาร่ายังปล้นนะดูสิ
ถ้ายิ่งไป ช็อปสินค้าแบรนด์ซาร่าแถวๆสเปนยิ่งถูกเข้าไปใหญ่
จริงเหรอเหมือนแจกเลยไหม เห็นมีคนบอกถูกมาก
แจ็ค แจ็คเก็ตถ้าเทียบเป็นเงินบาทตัวละห้าร้อยบาทยังมีเลย
เมืองไทยสองสามพันนะ
ใช่
สองพันอัพนะ
ใช่
เออ
ใช่
นี่นี่โกยกันแบบยกราวเลยอะ คือไม่ดูไซส์ดูอะไรเลยอะ
เข้าไปดื้อๆเลย เข้าไปดื้อๆอ๋อนี่โจรที่ไหนมันจะดูไซส์
<laughs> ไม่เช็คไซส์นะยกทั้งราวเลยเพราะว่าไปขายในออนไลน์ได้หมด
แหมคุณแมวสาวบรรยายซะเห็นภาพนะโจรที่ไหนมันจะมาดูไซส์
นี่นี่ ดูดูขน ดูขนจนแบบโอ้โหดูดิ ยังไม่หมดเข้ามาอีกพอบอก
วิธีปล้น วิธีปล้นไม่ได้ซับซ้อน รวมกลุ่มกันผ่านโซเชียลมีเดียถึงเวลานัดหมายสวมฮูดปิดหน้าปิดตาแล้วก็กรูกันเข้าไป
ค่ะ เข้าไป นี่ไง
เป็นกลุ่มใหญ่ๆ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ตะเลิดกันออกมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
ยกของแบบยกหมดเลยทั้งราวทั้งเชลฟ์กวาดถ้าโชว์อยู่ก็กวาดหมด
ทางร้านเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะคำถามก็คือแล้วตำรวจอยู่ไหน
ค่ะ อืม
หลังจากเหตุการณ์ปล้นกัน ซึ่งซึ่งหน้า ตำรวจจับ จับใครได้บ้างหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้
ไม่รู้ไปเชื่อไหมครับจาก
อืม
Apple Store จาก Yves Saint Laurent ลดระดับลงมาปล้นซาร่าคราวนี้ไอ้แฟลชม็อบ
ซาร่า สตาร์บัคยังดู
มันปล้นแม้กระทั่งร้าน Starbucks เอาไปดูร้านไปดูร้าน Starbucks สิครับ
ร้านสตาร์บัคคือร้านที่ขายกาแฟนะ
ดูสิครับ
นี่ทุบกระจก
เอาเก้าอี้ทุบกระจกร้าน Starbucks แล้วก็บุกเข้าไปปล้น Starbucks ดูสิครับ
นี่ดึงกระจกลงมาแล้วโหเนี่ยความเสียหายคือตรงนี้แหละแล้วก็เดินกรูเข้าไป
โอ้โห ดูสิครับนี่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่สหรัฐเนี่ยขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เอาถัง เออ
โอ้โห
แล้วก็เข้าไปใครหยิบอะไรได้ก็หยิบ
สุดยอดเลยสุดยอด
เออแต่สตาร์บัคเขาจะได้กี่ตังค์อะ
ผมไม่ทราบว่าเขาขโมยอะไรบ้างอะ
เอองงในสตาร์บัคนี่นี่นี่
เขาจะปล้นอะไรถ้าบุก Starbucks เนี่ยเขาจะปล้นอะไร
ละถ้าร้านปิดอยู่ก็ไม่มีสตางค์ใช่ไหมอืม
และเขาก็ลดระดับมาเรื่อยๆแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อ เซเว่นมันยังปล้นเลย
ใช่
เซเว่นมันยังปล้นเลยเอาไปดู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 คลิปโจรแฟลชม็อบบุกเข้าไปปล้นร้านเซเว่น
ร้านเซเว่น โอ้โหมาเยอะมากอ่ะ
เหลือเชื่อ
เอาตาย
วิธีการปล้นก็ก็ก็ดื้อๆวิธีการปล้นก็ดื้อๆ
นี่นี่คนซื้อของยังงงอยู่เลยนะอยู่ๆกรูกันเข้ามานะ
วิธีการปล้นก็ดื้อๆไม่ได้ซับซ้อนเลย
อ๋อโกยขนมโกยโกยอยากได้อะไรหยิบหยิบ
ดูสิ
แค่เนี้ย
เขาก็นัดหมายกันผ่านโซเชียล เราไปเยี่ยมเซเว่นกันสักนิดหนึ่ง
เออโกยกัน
ไม่ต้องรู้จักกันก็ได้แต่ไปเจอกันที่ร้านเซเว่น พอเจอกันที่เซเว่นปั๊บก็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 กลูกันก็ไปดื้อๆแล้วก็ปล้นกันดื้อๆ
อยากได้อะไรหยิบ เออหยิบ
แล้วก็ออกไปดื้อๆเนี่ยลูกค้ายังงงอยู่เลย
เออลูกค้าไม่กลัวด้วยเนอะ
อ่ะอ่ะดูสิ
อ้าวเข้ามาปล้นข้างในแล้ว
เอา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 ปีนเคาน์เตอร์ปีนเคาน์เตอร์เพื่อที่จะเอาของที่อยู่หลังเคาน์เตอร์และรวมถึง
อ๋อหยิบพวก สินค้าสินค้าหลังเคาน์เตอร์
เก๊ะเงินได้มั้ง
เก๊เงินอาจจะล็อกถ้าไม่มีรหัสเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
นี่ดูสิ นี่ดูสิ นี่ดูสิ
เปิดได้ไหมไม่ได้
นี่ดูสิ นี่ดูสิ นี่ปล้นกันดื้อๆเลยนะเนี่ย
อ๋อหยิบถ้าเศษเงินที่หยิบได้อืม
ไม่ต้องใช้อาวุธ
อันนี้บุกไปละอ่ะอยากได้บ้างอยากได้บ้าง
ใช้แค่กำลังคน
จำนวนมาก
ห้าสิบคนร้อยคนบุกเข้าไปในร้านเซเว่น
ใช่
ใครใครเป็นเจ้าของร้านใครเป็นผู้จัดการร้านใครเป็นพนักงานร้านก็ก็มันก็ต้องเตลิดอยู่แล้วล่ะ
หนีก่อนแหละพี่ดนัยจะไหวเหรอเราก็ไม่รู้มีอาวุธหรือจะอะไรหรือเปล่าถูกไหมคะ
ไม่ไหว สังเกตไหมครับแฟลชม็อบมันกำลังกลายเป็นแฟชั่นกำลังกลายเป็นโรคระบาด เป็นอาการของโรคทางสังคมอย่างหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา
สหรัฐนี่หลายเมือง
เริ่มจากแฟลชม็อบรวมตัวกันบุกปล้น Apple Store ร้านสินค้าแบรนด์เนม Yves Saint Laurent แล้วก็ลดระดับมาเรื่อย Starbucks ก็ปล้นล่าสุดเซเว่นก็ปล้น
ปล้นหมดค่ะ ค่ะอืม
เกิดอะไรขึ้นกับสังคมอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายได้ข่าวว่าห้างค้าปลีก กลุ่มห้างค้าปลีกซึ่งมีเครือข่ายกระจายทั้งประเทศสหรัฐที่ชื่อ
Nordstrom
Nordstrom ทนไม่ไหว ประกาศปิดสาขาในบางเมืองที่มีปัญหาปล้นกันเยอะๆ
ใช่ ใช่เขาถูกปล้นบ่อยมากถี่มากเขาเลยบอกขอปิดแล้วก็ย้ายไปเมืองที่ดู safe แล้วก็ปลอดภัยอย่างนิวยอร์กซานฟรานเนี่ยโดนบ่อยมากหนักมากแคลิฟอร์เนียเนี่ยที่ขึ้นชื่อแล้วมีการปล่อยถี่
ลอสแอนเจลิสก็ยับเยิน
ใช่ค่ะเป็นเมืองที่เขาเริ่มหนีกันแล้วนะคะร้านค้าปลีกเจ้าใหญ่เขามีการคุยกันและสถิติเพิ่มขึ้น
กลุ่มห้างค้าปลีก วอลมาร์ทก็ต้องปิดบางสาขาในบางเมือง
ค่ะ
Target ก็ปิดบางสาขาในบางเมือง Walgreens Store ก็ปิด
ร้านยาก็
บางสาขาในบางเมือง
ใช่ไปต่อไม่ไหวค่ะ
แต่คราวนี้ไอ้คลิปปล้นเนี่ย คลิปแฟลชม็อบบุกปล้นที่สหรัฐอเมริกามันถูกโพสต์ขึ้นโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะ TikTok มันก็มันก็กระจายไปถึงประเทศอังกฤษ
ใช่ตอนนี้เขาบอกระบาด
วัยรุ่นที่ ประเทศอังกฤษ เขาเกิดแรงบันดาลใจจากคลิปแฟลชม็อบปล้นที่ปรากฏอยู่บน TikTok
ใช่เขาเห็นไง
เริ่มจะรวมตัวเริ่มจะเลียนแบบเริ่มจะนัดหมายผ่านโซเชียลและเป้าหมายล่าสุดที่เขาพูดกันนะ
ค่ะ
ตั้งใจจะบุก เข้าไปปล้นร้านขายเครื่องกีฬายี่ห้อ
เจ ดี Sport
เจ ดี Sport
เจ ดี Sport เจ ดี Sport นะคะ
โอ้
อืม
แล้ววิธีการก็ดื้อๆไม่มีอะไรอะเอาเอาจำนวนคนเข้าว่าไม่ไม่ต้องมีอาวุธ ไม่ต้องมีอาวุธ
แล้วไม่ได้ไปกลางคืนนะ
ไปไปกันกลางวันเลย
บ่ายสามบ้างอันเนี้ยอันเนี้ยบ่ายสามบ่ายสาม
เอาแค่เอาแค่ประมาณสักรวมตัวกันห้าสิบคนร้อยคนกลูกันเข้าไป
ทำไงได้ก็ต้องหนีกระเจิงเนี่ย
ในร้านก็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 ไม่กล้าขยับไม่กล้าเคลื่อนไหว
ใช่
ถามว่าตำรวจ ไปไหน
ปรากฏการณ์แบบนี้นะคะมันเริ่มระบาดไปหลายๆที่ด้วย
ถามต่อถามต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น พูดกันว่าที่สหรัฐอเมริกา บางเมืองมีปัญหาตำรวจเพราะมีการตัดงบตำรวจ
อืม
ที่สหรัฐอเมริกาเขาพูดกันว่าบางรัฐมีปัญหารัฐออกกฎหมายใหม่
ค่ะ
ถ้าปล้นของมูลค่าไม่เยอะ
ไม่เกินเก้าร้อยห้าสิบเหรียญ
ถือเป็นความผิดระหุโทษ
ตำรวจก็ไม่ทำคดีสิ
ถ้าฉะนั้นตำรวจไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งไม่ทำคดี
ถ้าคุณถือเป็นละหุโทษผมก็ไม่ยุ่ง
ค่ะ
ดังนี้เป็นต้นหรือผลพวงจากเศรษฐกิจซบเซา
หลังช่วงโควิดด้วยเขามีการพูดถึงนะคะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้